สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังเรื่องเล่าอาถรรพ์ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันได้เลย ในหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่าบ้านดอนกลางมีตำนานเกี่ยวกับจอมขมังเวทที่ชื่อว่า หลวงพ่อดำ หลวงพ่อดำเป็นพระที่มีความสามารถในการใช้เวทมนต์และอาคมอย่างมากจนกระทั่งชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงต่างก็ให้ความเคารพนับถือท่านอย่างมาก เรื่องราวของหลวงพ่อดำเริ่มต้นเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเมื่อท่านได้บวช เป็นพระภิกษุและได้ศึกษาวิชาอาคมจากพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นหลวงพ่อดำได้ใช้ความสามารถของท่านในการช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบกับปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคหรือการป้องกันภัยจากสิ่งชั่วร้าย แต่หลวงพ่อดำก็มีด้านที่มืดอยู่ด้วยท่านได้ใช้เวทมนต์และอาคมของท่านในการต่อสู้กับศัตรูและปกป้องหมู่บ้านของท่าน แต่บางครั้งท่านก็ใช้เวทมนต์และอาคมของท่านในการลงโทษผู้ที่ทำผิดและไม่เชื่อฟังท่าน เรื่องราวของหลวงพ่อดำได้ถูกเล่าขานต่อๆกันมาในหมู่บ้าน และหมู่บ้านใกล้เคียงและหลายคนก็เชื่อว่าหลวงพ่อดำยังคงอยู่ในหมู่บ้านและยังคงใช้เวทมนต์และอาคมของท่านในการดูแลและปกป้องหมู่บ้าน แต่บางครั้งก็มีคนพบเห็นเงาดำที่เดินอยู่ในหมู่บ้านในเวลากลางคืนและบางคนก็ได้ยินเสียงกระซิบที่ดูเหมือนจะมาจากหลวงพ่อดำบางคนก็เชื่อว่าหลวงพ่อดำยังคงอยู่ในหมู่บ้านและยังคงดูแลและปกป้องหมู่บ้านของท่าน เรื่องราวของหลวงพ่อดำยังคงเป็นความลับและยังคงถูกเล่าขานต่อๆกันมาในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงและหลายคนก็ยังคงเชื่อว่าหลวงพ่อดำยังคงอยู่ในหมู่บ้านและยังคงใช้เวทมนต์และอาคมของท่านในการดูแลและปกป้องหมู่บ้านของท่าน หลังจากที่หลวงพ่อดำได้ใช้เวทมนต์และอาคมของท่านในการดูแลและปกป้องหมู่บ้านชาวบ้านก็เริ่มที่จะให้ความเคารพนับถือท่านมากขึ้นและบางคนก็เริ่มที่จะมาขอคำปรึกษาและขอความช่วยเหลือจากท่าน แต่ก็มีบางคนที่ไม่เชื่อในความสามารถของหลวงพ่อดำและบางคนก็เริ่มที่จะวิพากษ์วิจารณ์ท่าน โดยกล่าวว่าท่านใช้เวทมนต์และอาคมของท่านในการควบคุมและบงการชาวบ้าน หลวงพ่อดำได้ยินคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้และได้ตัดสินใจที่จะแสดงความสามารถของท่านให้ชาวบ้านได้เห็น ท่านได้ใช้เวทมนต์และอาคมของท่านในการทำพิธีกรรม ที่จะแสดงความสามารถของท่านให้ชาวบ้านได้เห็น เมื่อพิธีกรรมเริ่มขึ้นชาวบ้านก็เริ่มที่จะเห็นความสามารถของหลวงพ่อดำและบางคนก็เริ่มที่จะเชื่อในความสามารถของท่านแต่บางคนก็ยังคงไม่เชื่อและยังคงวิพากษ์วิจารณ์ท่าน หลังจากพิธีกรรมสิ้นสุดลงหลวงพ่อดำก็ได้ประกาศว่า ท่านจะส่งมอบความสามารถของท่านให้กับผู้ที่เหมาะสม และชาวบ้านก็เริ่มที่จะคาดเดาว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้รับมอบความสามารถของท่าน หลังจากที่หลวงพ่อดำได้ประกาศว่าจะส่งมอบความสามารถของท่านให้กับผู้ที่เหมาะสมชาวบ้านก็เริ่มที่จะคาดเดาว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้รับมอบความสามารถของท่านบางคนก็คิดว่าเป็นลูกศิษย์ของท่านบางคนก็คิดว่าเป็นคนในหมู่บ้านที่มีคุณสมบัติเหมาะสม แต่แล้วก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าธนากร ที่ได้ปรากฏตัวขึ้นในหมู่บ้านธนากรเป็นชายหนุ่มที่มีความสามารถพิเศษและมีความมุ่งมั่นในการเรียนรู้เวทมนต์และอาคม หลวงพ่อดำได้เห็นความสามารถและความมุ่งมั่นของธนากร และได้ตัดสินใจว่าจะส่งมอบความสามารถของท่านให้กับธนากร เมื่อธนากรได้รับมอบความสามารถของหลวงพ่อดำท่านก็ได้เริ่มที่จะฝึกฝน และพัฒนาความสามารถของตนเองธนากรได้ใช้ความสามารถของหลวงพ่อดำในการช่วยเหลือชาวบ้านและปกป้องหมู่บ้านจากสิ่งชั่วร้าย แต่ก็มีบางคนที่ไม่พอใจที่ธนากรได้รับมอบความสามารถของหลวงพ่อดำ และได้เริ่มที่จะวางแผนเพื่อกำจัดธนากรและแย่งชิงความสามารถของหลวงพ่อดำมาเป็นของตนเอง ธนากรได้เริ่มที่จะรู้สึกถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นและได้เริ่มที่จะเตรียมตัวเพื่อป้องกันตัวเองและหมู่บ้านแต่ธนากรก็ไม่รู้ว่าอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นมาจากไหนและใครเป็นคนวางแผน ธนากรได้เริ่มที่จะสืบสวนเพื่อหาคนที่วางแผนเพื่อกำจัดเขาและได้พบว่ามีชายลึกลับคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาคม ที่เป็นคนวางแผนอาคมเป็นชายที่มีความสามารถพิเศษ และมีความแค้นกับหลวงพ่อดำและธนากร อาคมได้ใช้เวทมนต์และอาคมของตนเองในการโจมตีธนากรและหมู่บ้านธนากรได้ใช้ความสามารถของหลวงพ่อดำในการป้องกันตัวเองและหมู่บ้านแต่ธนากรก็เริ่มที่จะรู้สึกว่าอาคมมีความสามารถที่เหนือกว่าตนเอง ในที่สุดธนากรได้ตัดสินใจที่จะใช้เวทมนต์และอาคมที่ทรงพลังที่สุดของหลวงพ่อดำในการโจมตีอาคมการต่อสู้ระหว่างธนากรและอาคมได้เริ่มขึ้นและผลลัพธ์ของการต่อสู้จะเป็นอย่างไรนั้นจะเป็นจุดจบของเรื่องราวนี้ ธนากรและอาคมได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยใช้เวทมนต์และอาคมของตนเองในการโจมตีและป้องกัน แต่ในที่สุด ธนากรก็สามารถเอาชนะอาคมได้และอาคมก็ได้หายตัวไป ธนากรได้กลับมาที่หมู่บ้านและได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านที่รู้สึกดีใจ ที่ธนากรสามารถเอาชนะอาคมได้ธนากรได้กลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านและได้ใช้ความสามารถของหลวงพ่อดำในการดูแลและปกป้องหมู่บ้านต่อไป เรื่องราวของธนากรและหลวงพ่อดำได้ถูกเล่าขานต่อๆกันมาในหมู่บ้าน และได้กลายเป็นตำนานที่ถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้จบบริบูรณ์